ไปซบใครเขา ก็ขอให้กลับมารู้สึกที่ตัวเราให้เร็วที่สุดนะ เวลาเรามีปัญหา ไปซบใคร หวังจะให้เขาช่วย เขาก็คงช่วยเราได้แค่ให้กำลังใจ ให้ข้อคิด ให้แนวปฏิบัติ แต่เราจะต้องเริ่มต้นปฏิบัติที่ตัวเราเอง กลับมารู้สึกตัว เห็นภาพนี้ก็ทำให้ได้ข้อคิด ว่าหมาซบม้า ม้าซบหมา ต่างตัวก็ต่างรู้สึกที่แก้มของตัวเอง การที่เราขอแก้มใครสักแก้มในการซบ จากการที่เราเห็นสัตว์สองชนิดนี้ แต่สุดท้ายก็ต้องมารู้สึกที่ตัวเรา ว่าตอนนี้มีสิ่งมากระทบเราแล้ว แล้วเราก็เกิดกำลังใจ ได้ข้อคิด ได้แนวปฏิบัติ แล้วเราก็มาเจริญสติ มากำจัดด้วยการเห็นธรรมชาติ ว่าสิ่งที่เรากำลังเจออยู่ที่เป็นปัญหานี้ มันก็เกิดจากจิตของเรานี่เอง ที่เข้าไปผูกพัน เข้าไปยึดไว้ถือไว้ ดังนั้นถ้าจะซบใครเขาก็อย่าซบนานนัก ให้กลับมารู้สึกที่ตัวเรา แล้วแก้ปัญหาด้วยการกำจัดต้นตอ คือจิตของเราที่ยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งที่มันไม่มีจริง ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ